ลบกกะตาว หรือที่คนไทยรู้จักในยุคหลังๆในชื่อโบกาตอ คำว่าลบกกะแปลว่าต่อยอย่างแรง ส่วนตาวแปลว่าสิงโต รวมกันแปลได้ว่าต่อยสิงโตอย่างแรง นี่เป็นคำแปลตามคำบอกเล่าของชายที่มีชื่อว่าซานคิมชอน นักศิลปะการต่อสู้ปรมาจารย์ชาวเขมร ที่อ้างว่าชื่อนี้ถูกเรียกตามตำนานที่ถูกเล่าขานกันมา ว่าเมื่อก่อนมีสิงโตเข้ามาโจมตีผู้คนในเมืองเมื่อ 2,000 ปีก่อน และมีนักรบคนหนึ่งได้ล้มสิงโตตัวนั้นโดยการโจมตีด้วยหัวเข่า แม้ฟังเรื่องราวของโบกาตอ มันก็อาจจะดูน่าตื่นเต้นไม่น้อย และดูเหมือนว่ามันจะเป็นวิชาการต่อสู้ที่อันตราย เว้นเสียแต่ว่าวิชาการต่อสู้นี้อ้างว่ามวยไทยแต่ไปเลียนแบบการต่อสู้ของพวกเขา ทำให้เกิดข้อสงสัยในที่มาที่ไปของการต่อสู้ชนิดนี้ เพราะประวัติของมันก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างลอยๆ ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน บวกกับคำพูดที่มาจากบุคคลที่เป็นที่น่าสงสัย และอุปทานหมู่ที่เชื่อกันโดยไม่หาหลักฐานใดๆทางประวัติศาสตร์มาสนับสนุนได้อย่างชัดเจน ทำให้ความน่าเชื่อถือของพวกเขาดูมีไม่มากพอที่จะทำให้ใครหลายๆคนเชื่อ และสิ่งเหล่านี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้โบกาตอดูไม่น่าเชื่อถือ 1. ไม่มีตำราหรือหลักฐานใดๆที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ซานกิมชอนได้อ้างว่าเขาคือผู้สืบทอดวิชาโบกาตอที่หายสาบสูญไปในช่วงเขมรแดงเข้ายึดครองประเทศ โดยคำพูดของเขาที่พูดไว้ตามสื่อต่างๆ เขาได้สร้างตำราโบกาตอขึ้นมาใหม่โดยการวาดภาพ และมีรายละเอียดของวิชาโบกาตอ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งการ์ด การออกอาวุธ การป้องกันตัว ลูกไม้แม่ไม้ต่างๆ และพิมพ์ออกมาในไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ ซึ่งต้นแบบในการวาดนั้นก็ไม่ได้มาจากหนังสือหรือหลักฐานอะไรที่ชัดเจนเป็นรูปเป็นร่าง แต่อ้างเพียงแค่ว่ามันมีต้นแบบมาจากนครวัด แต่หากเราสังเกตในภาพกำแพงนครวัด ก็ไม่ได้แสดงถึงรายละเอียดของท่วงท่าการต่อสู้ไว้อย่างชัดเจน ทำให้ตำราที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆ 2. ประวัติของตัวปรมาจารย์ก็เป็นที่น่าสงสัย ซานกิมชอน ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นปรมาจารย์สืบทอดวิชาโบกาตอ เขาอ้างว่าตัวเองเป็นผู้รื้อฟื้นวิชาการต่อสู้แบบเขมรโบราณ และเป็นคนบอกให้ใครหลายๆคนเข้าใจว่า คนไทยขโมยศิลปะการต่อสู้ของพวกเราไป เรามักจะเห็นเขาในสื่อต่างๆ ในสื่อของประเทศเขมรและสื่อต่างประเทศ เขาพยายามโฆษณา โปรโมท ว่าโบกาตอนั้นเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีคุณค่าเป็นอย่างมากของเขมร แต่ทว่าภายใต้หัวโขนการเป็นปรมาจารย์ ย่อมมีคนสงสัยอยู่แล้วว่าตัวปรมาจารย์นั้นมีฝีมือมากเพียงใด เคยต่อสู้จริงหรือเปล่า และมีที่มาที่ไปยังไง นอกจากเพียงคำกล่าวอ้างลอยๆ จากการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลของผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์เรื่องศิลปะการต่อสู้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีชื่อว่าอเล็กซุย เขาพยายามค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโบกาตออย่างจริงจัง เหมือนศิลปะการต่อสู้อื่นๆที่เขาเคยค้นคว้ามา จนกระทั่งเขาเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองในประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว และกัมพูชา และเขาก็ได้ค้นพบว่าซานกิมชอนไม่มีเบื้องหลังที่ชัดเจนจากการพูดคุย สิ่งที่ซานกิมชอนพูดยกขึ้นมาอ้าง มันก็จับต้องไม่ได้ ไม่มีหลักฐานอะไรยืนยัน เขาจึงแนะนำให้ซานกิมชอนหาหลักฐานมาสนับสนุนว่าโบกาตอมันมีมาแต่โบราณอย่างที่เขาบอกจริงๆ ไม่ว่าหลักฐานนั้นจะเป็นหนังสือ ตำรา ศิลาจารึก วัตถุโบราณ หรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถพิสูจน์ได้ แต่ทว่าซานคิมชอนไม่สามารถหาอะไรมาสนับสนุนคำพูดของตัวเองได้เลย มีแต่เพียงคำพูดของเขาและคำพูดปากต่อปากในหมู่คนเขมรด้วยกัน พวกเขาพูดและเชื่อกันโดยไม่สนหลักฐานใดๆ ซึ่งอเล็กซุยมีความผิดหวังในการเจอกับซานคิมชอน เพราะเขาอยากได้ข้อมูลที่ยืนยันและชัดเจน แต่ทว่าซานคิมชอนก็เอาแต่ย้ำคิดย้ำทำพูดว่าศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาถูกคนไทยขโมยไป 3. หลักฐานของพวกเขามันช่างแตกต่างจากมวยไทยซะเหลือเกิน ชาวเขมรหลายๆคนอ้างว่ามวยไทยเลียนแบบศิลปะการต่อสู้ของพวกเขา แต่ความจริงมันช่างต่างจากคำกล่าวหา เพราะหลักฐานทางวิดีโอได้บันทึกไว้อย่างชัดเจน นี่เป็นวิดีโอการแข่งขันโบกาตอที่โด่งดังบนเว็บไซต์ YouTube เป็นการแข่งขันโบกาตอในสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา ซึ่งการแต่งกายของพวกเขาก็ดูจะมีเอกลักษณ์ จากการสวมผ้าโพกหัวที่มีรูปธงชาติของกัมพูชา ซึ่งก่อนแข่งขันก็มีการรำมวยหรือไหว้ครู หากเราสังเกตดีๆ ท่าทางมันก็จะแตกต่างจากท่ารำมวยไทยพอสมควร และเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น มันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความแตกต่าง ในขณะที่มวยไทยไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน เมื่อกรรมการสั่งชก พวกเขาก็ชกกันทันที แต่โบกาตอร์กลับเต้นรำในขณะชก ซึ่งทางเราก็ไม่แน่ใจว่ามันทำไว้โชว์ความสวยงามหรือว่าใช้ยียวนคู่ชกกันแน่ และเมื่อต่อสู้กัน ท่าทางการต่อสู้ของพวกเขา ถ้าบอกแบบไม่รักษาน้ำใจ มันก็ดูเหมือนว่ายน้ำใส่กันดีๆนี่เอง แถมบางช่วงของการชกก็มีเต้นร่ายรำให้ตัวเองเสียแรงไปกับการเต้น ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ของกีฬานี้ จะให้จัดการคู่ชกหรือต้องรำสวยๆระหว่างการชกด้วย หลักฐานที่ออกมามันแตกต่างจากมวยไทยอย่างชัดเจน และกติกาของพวกเขาก็ไม่อาจจะแน่ชัดในจุดประสงค์ว่าต้องรำให้สวยหรือต้องโจมตีคู่ชก และหากย้อนไปในวิดีโอสมัยก่อนก็ยิ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเน้นรำไม่เน้นชกมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้ว ซึ่งต่างจากหลักฐานทางวิดีโอของมวยไทยที่พยายามปรับปรุงเป็นกติกาและต่อสู้จริงมาตั้งแต่อดีต นั่นทำให้เรื่องที่ว่ามวยไทยไปเลียนแบบโบกาตอหรือกุนขแมร์นั้นยิ่งดูไม่มีน้ำหนักเข้าไปใหญ่ 4. ตำนานปราบสิงโตอาจเป็นแค่เรื่องโกหก ในอดีตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้มีรายงานว่าพบสิงโตมาก่อน เพราะมันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคอื่นในช่วงยุคหินใหม่ สิงโตขยายอาณาเขตแพร่กระจายไปทั่วทวีปแอฟริกาและยูเรเซีย ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกเฉียงใต้จนไปถึงอินเดีย แต่ต่อมาก็ได้ลดจำนวนลง เหลือแค่การกระจัดกระจายตัวในแอฟริกาตอนใต้ รวมถึงทะเลทรายซาฮารา และอินเดียตะวันตก ตามข้อมูลตามแหล่งต่างๆ เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว ไม่พบสิงโตตามแหล่งธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศกัมพูชาเลย ซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของโบกตอที่อ้างว่ามีต้นกำเนิดมาแล้วกว่า 2,000 ปี ซึ่งสมัยนั้นไม่มีรายงานการอพยพย้ายถิ่นฐานของสิงโต หรือมีการขนย้ายสิงโตเพื่อใช้ในการศึกษาของกัมพูชา ดังนั้นตำนานที่บอกว่าจัดการสิงโตด้วยมือเปล่า คือที่มาของชื่อวิชาการต่อสู้โบกตอ จึงเป็นเรื่องที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเลยแม้แต่นิดเดียว 5. ความหมายของโบกตออาจเป็นคำที่คิดขึ้นเอง โบกตอที่แปลว่าวิชาเตะต่อยสิงโต อาจจะเป็นคำที่คิดขึ้นเองมัวๆ เพราะนอกจากตำนานสิงโตที่อาจจะดูไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว ในข้อมูลพจนานุกรมในอดีต ต่างกล่าวว่ามันคือกระบองแบบโบราณ ที่ไว้ใช้ต่อสู้ในสมัยอดีต ซึ่งมันมีการถกเถียงกันอย่างจริงจังในประเทศกัมพูชาด้วย ในวงการศิลปะการต่อสู้ของเขมรก็มีการถกเถียงว่าโบกตอมันไม่ใช่วิชาการต่อสู้ แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่มีน้ำหนักจากหลักฐานในการถกเถียง มันก็คือวิชากระบองสั้นที่อาจจะไว้ใช้ในการต่อสู้ในอดีต แต่ทว่าจุดเด่นเรื่องของกระบองนั้นอาจจะไม่สามารถพลิกแพลง ไม่หลากหลาย ไม่มีจุดเด่น ไม่สามารถทำเงินได้ หรืออาจจะต้องเริ่มการโปรโมทใหม่ด้วยตัวเองทั้งหมด พวกเขาจึงเลือกเส้นทางลัดในการเคลมว่ามวยไทยขโมยวิชาจากโบกตอของพวกเขาไป โดยการสนับสนุนปรมาจารย์อย่างซานกิมชอน เพราะเขาเป็นคนที่ออกสื่อมาอย่างยาวนาน และทำบ่อยมากกว่าคนอื่น และบอกว่ามันคือศิลปะการต่อสู้มาแต่โบราณของเขมร ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาล และช่วยเป็นกระบอกเสียงไปถึงประชาชน โดยที่รัฐบาลช่วยโฆษณาทั้งในและนอกประเทศ หลายๆคนเมื่อได้รับสื่อซ้ำๆ พวกเขาก็เชื่อแบบฝังใจ และมีความรักความหวงแหนต่อวิชาโบกาตอ จนเกิดความเป็นชาตินิยม และเริ่มต่อต้านชาวไทย โดยปักใจเชื่ออย่างไม่หาหลักฐานที่ชัดเจน 6. ไม่มีรูปภาพหรือวิดีโอ ที่แสดงให้เห็นก่อนที่องค์บากออกฉาย ก่อนหน้าที่ภาพยนตร์เรื่ององค์บากเข้าฉาย ก็ไม่เคยปรากฏหลักฐานวิดีโอใดๆ ที่แสดงให้เห็นว่าโบกาตอถูกใช้หรือพัฒนามาก่อนหน้านั้น จนเมื่อหนังองค์บากบ้านเราเข้าฉาย ก็จะเห็นว่ารูปเอ่ยวิดีโอเอ่ยที่มาจากประเทศกัมพูชาผุดออกมาราวกับดอกเห็ด แต่ทว่าสิ่งที่ออกมานั้น มันช่างละม้ายคล้ายคลึงกับรูปและวิดีโอของไทยที่เคยเผยแพร่ไป บางอย่างอาจจะเรียกได้ว่ามันได้รับแรงบันดาลใจไปแบบ 100% เหมือนกว่านี้ก็คงไม่มีอีกแล้ว หลังจากที่พวกเขาพยายามผลักดันสิ่งที่เรียกว่าโบกาตอด้วยการโฆษณา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนชาวเขมรเชื่อแบบสนิทใจเลยว่า แท้จริงแล้วคนไทยต่างหากที่ขโมยศิลปะการต่อสู้นี้ไป และเลียนแบบท่าทางการต่อสู้ทุบสิงโตด้วยมือเปล่าของพวกเขา แต่หลักฐานที่มีแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าใครเลียนแบบใครกันแน่ เพราะรูปและวิดีโอที่ถูกอัปโหลดลงอินเทอร์เน็ตตามแหล่งต่างๆ แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดอย่างชัดเจนในเรื่องของวันที่และเวลา อยู่ที่ว่าพวกเขาจะเปิดใจและยอมรับความจริงได้หรือเปล่า ไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าคนไทยเลียนแบบ แท้จริงแล้วใครกันแน่ที่เลียนแบบไปแบบดื้อๆ ไม่ต่อยอดไม่คิดเองแม้แต่นิดเดียว แน่นอนว่ามันสามารถหลอกผู้คนที่ไม่มีความรู้เพียงพอได้ แต่สำหรับคนที่มีความรู้เพียงพอ สามารถหาสิ่งต่างๆจากอินเทอร์เน็ตได้ ทั้งหมดมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้โบกาตอดูไม่น่าเชื่อถือ ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน การกล่าวอ้างลอยๆ ไม่มีหลักฐานใดที่พิสูจน์ได้แน่ชัด มันทำให้เป็นข้อสังเกตง่ายๆ และพวกเขาก็หาข้อโต้แย้งเพื่อลบล้างมันไม่ได้ แต่ยังไงก็ตาม อาจจะมีหลักฐานที่อาจจะเปลี่ยนแปลงความจริงในวันข้างหน้าได้ หากมันน่าเชื่อถือมากพอ แต่ทว่าตอนนี้หลักฐานที่ปรากฏออกมามันก็เป็นแบบที่เราเห็น หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ